เห็นปุ๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมบอกรู้เลยว่าอยู่ไหน
วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารครับผม
ใช่แล้วค่ะ
รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จมาถึงวัดระฆังที่หน้าประตูพระอุโบสถพอเดินเข้ามาท่านก็ตรัสว่าไปวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆังพอเข้าประตูโบสถ์ทีไรพระยิ้มรับฟ้าทุกที
อ๋อ
เดินออกมาแล้วสะดุดตากับพระปรางสวยงามมากเลยค่ะพระคุณต้นค่ะ
ครับ
สิ่งที่ศรัทธาสาธุชนไม่รู้เลยก็คือมองไปด้านบนก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ
นี่คือไฮไลท์ที่วัดระฆังเลย
จุดนี้คือจุดหลัก
โอ้โห
ค่ะ
ถ้ามาวัดระฆังเนี่ยทุกคนก็ต้องนึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต
ใช่ค่ะ
ครับ
พรหมรังสี
ครับ
และหลวงปู่นี่ขอได้ทุกเรื่อง
อืม
อืม